ด้วยอาชีพหนูดีเนี่ยมันไม่ควรสายตาสั้นเพราะสายตาสั้นมันรบกวนจริงๆและยังชีวิตส่วนตัวอีกชอบไปเที่ยว outdoor อีกชอบอยู่กับน้ำทะเลมันรบกวนไปทุกด้านเลยหนูดีเริ่มใช้ contact lens เนี่ยค่ะมาตั้งแต่อายุประมาณ สิบเจ็ด ปีนะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยน่าจะใกล้ใกล้ ยี่สิบ ปีเต็มทีแล้วนะคะออกซิเจนที่ไปเลี้ยงลูกตาไม่เพียงพอเนี่ยมันก็ทำให้ตาเนี่ยมันก็แห้งไปถึงระดับที่วันหนึ่งก็ต้องหยุดใช้อยู่ดีชีวิตก่อนการผ่าตัดกับหลังการผ่าตัดเนี่ยมันคนละชีวิตจริงๆคือเวลาคนเปรียบเทียบว่าเหมือนได้ดวงตาดวงใหม่หนูดียังรู้สึกว่ามันน้อยไปอะค่ะมันเหมือนได้เกิดใหม่มันเหมือนได้ชีวิตใหม่นะคะคือมันเป็นชีวิตใหม่จริงๆสิ่งที่มันเคยปิดกั้นเราจากสิ่งที่เรารักเราชอบอยากจะทำเนี่ยมันหมดไปแล้วอะค่ะมันช่วยให้คนสามารถทำกิจกรรมอะไรที่เขารักได้อีกเยอะแยะในชีวิตมันเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้ชีวิตที่ดีที่มีคุณภาพและพอชีวิตมันมีคุณภาพมันก็มีความสุขไปด้วย